สวัสดีชาวเน็ต วันนี้มาพบกับเฮียช้างเหมือนเดิม เล่นเกม Speed Winner นะ ทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปั่น ห้า บาทเหมือนเดิมอะ เริ่ม สามสิบ รอบไป โอ้โห มาไหมไหมอือหือ อื้อหือสตาร์ทดีหัววันหน่อย เออ โอ้ยมีหา เออ เอา เออ มาอยู่ร้อยกว่าบาท ร้อยสิบสองบาท โอเค เออ ไงก็ฝากกดติดตามเฮียด้วยนะ แล้วก็อะไรวะ ใครหาที่เล่นอยู่ก็ ตามหมุดที่เฮียปักลองทักไปคุยกับเขาดู อือหือ แต่ก็เล่นเพื่อความสนุกนะ เฮียเตือนไว้ อย่าไปจริงจังกับมันฮะ ส่วนเฮียก็จะทำคลิป ให้ดูเรื่อยๆ ดูแนวทางของเกมแต่ละเกมก็จะมีมาซ้ำเกมมั่งนะ ก็ เกมไหนที่ชอบเฮียก็จะอาจจะมาซ้ำอะไรแบบเนี้ย เกมไหนที่เขาชอบเล่นกันเฮียก็จะ มาซ้ำให้ดู แต่เฮียจะพยายามรีวิวทุกเกมของมันให้ได้อะ โอ้โห เงียบกริบเลยฮะ อือหือ โอ้ เหนื่อยเลยเจออย่างนี้ โอ้โห เอาไงต่อครับ อือหือ โอ้ โอ้ ไม่รู้จะพากอะไรเลย อือหือ อือหือ เออ ใครได้เยอะได้อะไรก็ คอมเมนต์โชว์เฮียมั่งนะ หรือว่าอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาบอก โอ้โห เงียบเลยว่ะ เฮียว่า เงียบเลย แม่งเอ้ย เงียบจริง โอ้โห เออ เอา มา มาตัวคูณ มาตัวคูณ เออ โอ้ย สี่สิบแปดบาท โอ้ยฮะ สี่สิบเก้าบาท โอ้โห มาแต่ตัวคูณ <laughs> เอาไงต่อ ปรับเงินก่อนแล้วกัน สิบบาท สิบบาท ไป สิบรอบ เออ ส่วนใครมีสูตรอะไรแนะนำเฮียได้นะ อือหือ โอ้โห หลับรอได้ไหมเนี่ย กดหมุนออโต้แล้วหลับรอเลยฮะ เงียบขนาดนี้ โอ้ เงียบจริงจังว่ะ ไป อีกสิบรอบเหมือนเดิม อือหือ โอ้ แม่งไม่ไหวแน่เลยว่ะ อือหือ โอ้โห เงินจะหมดแล้ว สงสัยต้องแบบเงียบๆเงาๆแน่เลยว่ะ ไม่แล้ว เราต้องคิดว่าเราชนะดิวะ โอ้ โอ้ เออ มา เก้าสิบบาทก็ยังดี มา สารทำทุน สารทำทุนเนี่ยฮะ โอ้โห อือหือ โอ้ หมดแรงปั่น เหลือร้อยหนึ่งอ่ะ ปั่นได้สิบบาทสิบรอบนี่ เออ ไปดูถูกมันไม่ได้ อือ มารอบนี้แหละ เออ มีคูณเจ็ดแล้ว เอาคูณสิบด้วย มา ห้าร้อยสามสิบ โอ้โห อือหือ พี่วินดีเซล โอคอนเนอร์มาช่วยแล้ว โอ้โห อือหือ แต่เมื่อกี้จริงๆ ถ้าเป็น ชาวเน็ตเล่นเฮียก็แนะนำแบบเลิกเลยนะ ได้มาแล้วก็ได้น้อยดีกว่าไม่ได้อะ สำหรับเฮียคิด อย่าไปโลภกับมันมาก แต่อันนี้เฮียทำคลิปเพื่อความสนุกให้ทุกคนดู ต้องสู้ต่อไป หาสรุปตายเอง โอ้โห แต่มันก็แล้วแต่อันนะ บางทีเฮียก็อาจจะแบบเลิกเลย ถ้ามันแบบแตกหนัก ครั้งแรก โอ้โห มามามา เพิ่มเงินหน่อย ยี่สิบบาท ไป สักสิบรอบ อื้อหือ เป็นไงมั่งครับ ไป โอ้โห เฮียก็อยากมีคลิปแตกหมื่นเหมือนชาวบ้านเขานะ แต่เฮียทำไม่ได้ว่ะ แต่ต้องมีสักวันน่ะ คอยติดตามไว้ชาวเน็ต วันไหนได้มา ร่วมยินดีกับเฮียด้วย อือหือ โอ้โห เงียบกริบ อือหือ โอ้โห อือหือ โอ้โห รอดไม่รอดวะมา ต้องรอดดิวะเออเอา โอ้เมื่อกี้ลืมดูแม่งร้อยหกสิบแปด ดีอยู่ มา ปั่นยี่สิบบาทเหมือนเดิมก่อน ไปดู เป็นไงมั่งโอ้โห ขอแตกครับพันหนึ่งเหมือนเดิมเฮียก็ไปแล้ว เฮียพุ่งตัวหนีอ่ะ อือหือ โอ้โห อืม อืม คูณเจ็ดมาเนี่ยแม่งแตกอยู่สามบาทเลยฮะ โอ้คูณมาเยอะแต่ไม่มีเลย อ๋อคูณยังไม่มาก่อนได้แตกเต็มหน้าจอก่อนเลยฮะ แล้วค่อยมาคูณให้กู โอ้โหมีแต่คูณให้เลยวะ อืม มามามาเอายี่สิบบาทอีกรอบนึงก่อน ไป จัดไป โอ้โห หลับลอย อืม มันก็เกินปุยมุ้ยไหมเฮีย โอ้โห ฮ่า โอ้โหทรงมาเริ่มไม่ดีแล้วว่ะเฮียว่า อืมโอ้โห มามาเพิ่มเงินเนื้อ ไป จัดไป โอ้โหเสียงแผ่วเบาเลยเฮียไอ้ห่า แม่งเอ้ย เออเอาสตาร์ทหัวมาดีโอ้ไม่มีตัวคูณว่ะ แม่ แบบนี้เสือกไม่มีตัวคูณนะไอ้ห่า อืม โอ้โห ส่งมันยังไม่ได้ว่ะเฮียว่า ขอจังหวะเดียวนั้นแตกใหญ่เฮียเลิกเลยฮะ ไม่ต้องเป็นหมื่นหรอกพันหนึ่งกูก็ไปแล้วเฮียว่า ใช่ไหมชาวเน็ตหาเงินได้วันละห้าร้อยพันหนึ่งโหมีที่ไหนวะ ไป โอ้โหแต่อาจจะไม่ให้กูนะไอ้เฮีย อืม เออเอา ด่าหน่อยแล้วนั่นเออเอาเออ พอมีต่อทุนปั่นรอบใหม่แล้ววะ อือหือนี่ฮะ โอ้โห มา อีกสิบรอบไป มาให้หน่อยลูก อยากเลิกเล่นแล้ววันนี้โอ้โห นี่ฮะสงสัย อืม ฮะอะไรก็ไม่มาเออ โอ้ โอ้โห เงียบจัด เงียบจัดครับ ไอสัตว์ เออ โอ้โห โอ้เหี้ย เอาเริ่มแตกมามั่งละ แต่ยังไม่มีตัวคุณขอแตกใจหน่อย โอ้โห โอ้โห เออ มา จังหวะนี้แหละ ขอจังหวะเดียว เออ มาอีก เออ มาอีกไหม อืม เออ เท่าไหร่อะ พันห้า พันห้า โอ้โห โอเค เฮียก็ว่า โอเคนะ ไงก็เจอกันคลิปหน้าชาวเน็ต เจอกัน สวัสดี